กราบสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้พบกับช่องอาทิตย์รีแคปหลายคนอาจจะได้เบิกนะเนาะในฮอปพรีมมานลี่ในเมื่อคืนนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางมิชชันเนอร์สเพิ่นได้อาจัดฮอปพรีมมานลี่แต่ทางในทวีปเอเชียของเฮาในแฟนนางงามในบรรดาในทวีปเอเชียของเฮานะเป็นอ่าเอาง่ายๆก็คือ ทุกคนนอะนอนดึกทุกคนเลยซึ่งเมื่อคืนนี้เนาะค่อยก็ได้เบิรงฮอร์ r ิเรมเนลลีกับเนชั่นอลคอสตูมไปจบและค่อยจะมาวิเคราะห์ในท็อปไฟว่าใครสมควรที่จะเข้าท็อปไฟหรือใครที่จะสมควรไปฮอตมงกุฎของมิชชั่นอเวอร์สไลที่สุดเนาะซึ่งเราจะเอามาประมาณห้าคนเนาะที่น่าจับตาเบิรงแล้วกะน,น่าจะไปถึงท็อปไฟแล้วก็ไปถึงมงไหล่ที่สุดเนาะเมื่อคืนนี้แฟนนางงามหลายคนอาจจะบ่ได้หลับไ่บได้นอนพวกเจ้าบ่าต้องสังเกตตาค่อยนี่ตาค่อย ค่อยดำนี่คุบอกค่อย,อ,ยอ่าค่อยเบิ่งตั้งแต่ตอน13โมงจนอด8โมงค่อยนอนบ่หลับส่วนฮอบอ่ะเนเชนอคอสตูมน่าจะเป็น5โมงเช้าพวกเนล้จบนะคพอเบิ่ง <c oughs> โอโ้โหถือว่าเป็นการอ่าเป็นการประกวดที่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะดุเลยประมาณอ่า6ชั่วโมงจนเห็ดเหตตา,ตาค่อยตอนนี้ปกติตาจะบ่ดำแต่เดี๋ยวนี้เป็นตาขอบดำไแบบปเบ,บิดแฟนนางงามทุกคนเป็นแบบนั้นทุกคนอ่ะตาดำทุกคนแบบ สภาพตาเป็นแบบนี้เลยดำปีป๊ปีเลยเนาะแฟนนางงามของอทาทวีปเอเชียของเฮากับคงสิเป็นแบบนั้นทุกคนเนาะบอ่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไทยแลนด์แบบแทบบทวีปเอเชียของเฮานะแบบทุกคนกะตั้งหน้าตั้งตาเบิ่งจนกินกาแฟจนซอดแจ้งกันเลยทีเดียว อันนี้แม่นโพส,ส่วนตัวของข่อยเด้ออันนี้แม่นย่ำแม่นโพส,ส่วนตัวของข่อยนี่แม่นสิ่งที่ข่อยเห็นในเมื่อคืนนี้เนาะว่าแม่นไผ่ดีเข้าไปในท็อปฟหรือไผ่จะสุกคนที่จะใกล้มงหลายที่สุดเนาะเราจะมาวิเคราะห์หาคนหลายคนว่าโบยันทัวลงบอซึ่งเฮาเฮ็ดอ่คลิปนี้ฮากเตรียมใจมาเรียบร้อยเนาะอะให้เมนเทอบ,บีเป็นคนเล่าเลยบีรู้ว่ารูปแบบรายการเป็นยังไงบีเตรียมใจมาก่อนอยู่แล้วว่าต้องเจอกับอะไรรับมือเต็มที่ค่ะพร้อมเสมอ ไม่ต้องห่วงค่ะห่วงตัวเองเนั่นแหละเ,เพราะว่าเขากับเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้ว,ลวบอกว่าจะทึกอีกอียงกะพร้อมับเต็มทีสำหรับท็อปไฟ์เนาะสำหรับท็อปไฟหรือคนที่ใกล้มงหลายที่สุดค่อยให้ออโปรโตริโกสำหรับโปรโตริโกนี่ค่อยรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความคอนฟิดเดนมีความมั่นใจเวลาย่างจังหวะท่วงท่า เป็นคนที่สเต็ปีะปูโตริโกเป็นคนที่สเตปบอบ öm, พ้องจังหวะดีและเป็นคนที่อ่าเก็บรายละเอียดบอกว่าจะเป็นมุมกล้ององ่าการเสยหน้านะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดจะค่อนข้างที่จะดีเลยปูโตริโกนะเป็นคนผิวสีที่ค่อนข้างที่จะมากหน้าเป็นคนที่หน้าอ่าหน้าโดดเด่นนะถึงถึงเราอาจจะบออะคนอื่นแต่เราเป็นคนนึ่งที่ชายเราดึงเสน่ห์ความเป็นตัวเองหลายที่สุดป,ปูโตริโกนะที่สาคัญเรากับหุ่นดี หุ่นดีมากอ่ะหุ้นแบบปูตริโกะแบบอันเมดิสันแบบพวกนี้ฮะนะอันปูตริโกเขาเจาเทนมาค่อนข้างที่จะดีอ่ะมุมกล้องเอ่ยจังหวะเอ่ยกับผู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดปูตริโกกันน่าจับตาปูตริโกกับถ้าให้ผลงานได้ดีกับปรตัมก็ท็อปไฟล์แหละปูตริโกะนะน่าจับตากันเลยทีเดียวประเทศที่2นั่นก็คือสเปนหรือว่าเอสปานยาหลายคนอาจจะโอ้สะพายเนาะสเปนสเปนเป็นคนหนึ่งที่อ่า บอยากเชื่อว่านางจะชายบอยากเชื่อว่านางจะพราวให้เราเห็นนะสเปนจะคล้ายๆปวินสุดาดูอินน่ะจาก Miss Universe Thailand จากตัวแทนของประเทศไทยนะจะส่งจะคล้ายๆปวินสุดาดูอินเลยไม่ว่าจะเป็นแววตาการอ eye อ o n t a c t กับคนเบองมุมก้องการ r e พ r เซนต์น่ะรู้สึกว่าโอ้โหสเปนมาดีสเปนก็รู้สึกว่าที่สำคัญเป็นตัวเต็งของยุโรปน่าจะบษอ่หทุด top นแน่ สำหรับสเปนนะ่ะเป็นอย่างที่โอ้โหสปายเลยรู้สึกว่าโอ้โหสเปนจะมีความคอนฟิเดนน์และการมีความเอริเกนย่างจะคล้ายๆปาวินสุดาเลยเนื่องจากว่าโอ้โหแนมเห็นสเปนคือปาวินสุดาสองเลยประเทศที่น่าจับตาอีกประเทศหนึ่งเนาะประเทศอ่าบราซิลนั่นเองเนะาะสาวบราซิลของเราเองสําหรับอ่าประเทศบราซิลรู้สึกว่าโอ้โหในฮอบสวิมซูคอมเพปิชั่นนาะรู้สึกว่า เป็นคนที่สเต็ปที่ดีเป็นคนที่ย่างจังหวะโอ้โหเพอร์เฟกกันเลยทีเดียวสำหรับอ่าบราซิลแบบอ่าโคตรพ่อโคตรแม่เลยการย่างอนะ่ะแบบโคตรพ่อโคตรแม่โคตรดีเลยอ่ะบราซิลนะถ้าอ่าสำหรับค่อยนะรู้สึกว่าฟังอเมริกาเนี่ยบราซิลเป็นตะย่านอีีบราซิลคือแบบอย่าให้นังหลุดเข้าไปในทอ็อปอ่าท็อปฟทัแทนทีอ่ะบราซิลนะ คือนางน่าจะปาดทุกคนเลยบาซิลในสเตปสุดว่ายน้ำคือเป็นสเตปที่ค่อนข้างที่จะ work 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 ถ้าเต็ม1ิบนะเกิน1ิสําหรับบาซิลนะเป็นสเตปที่ค่อนข้างที่จะดีเป็นคนที่น่าจับตาคนนึงนะสำหรับในหอบอีวิ่งเก่าสำหรับอีวิ่งกาวยังรู้สึกว่าการย่างดีน้การย่างจังหวะดีแต่สุดสุดของบาซิลจะแค่้าย มันเป็นกระจกนะมันเป็นกระจกแล้วมันค่อนข้างที่จะหนามันก็เลยเฮ็ดให้อบ่ค่อยอันบ่ค่อยดึงดูดเฮาปันใดมันยังรู้สึกว่ายังขับอยู่นะมันถ้านางใส่แบบเป็นนางพญาสไตล์อ่ะสุดของ v ว c t o r i a Secret เป็นสุดแบบมีขนฟูๆ่ะมีนะจะเฮ็ดให้นางจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ก็ถือว่านางเอาสุดนี้อยู่แต่มันสุดมันหนามันตันพูหนะแต่อัน ชุดนี้ก็น่นาจะบ่มเป็นปัญหาที่จะให้หนางเข้าท็อปไฟอ่ะคนนี้แมบน่าหน้าจับตากันเลเทียบาราซิลนี่บอตั้มก็ท็อปไฟอ่ะเป็นเป็นตระยานอิลีจับตาบราซิลเบื้องให้ดีเด้ออย่าให้หนางเข้าทุกท็อปไฟทันทีว่านางจะปาดมุงเลยแหละมาสําหรับประเทศต่อไปเนาะประเทศต่อไปแมนคไคเมลามโคลอมเบียสําหรับประเทศโคลอมเบียเป็นอีกอย่างที่ปีนี้โคลอมเบีย รู้สึกว่าปีปีที่แล้วนะมันสายตามันแพรวๆพาวมาปีนี้โคลอมเบียนะคนนี้นะ,ะในฮอพีริมมาเนลี่นะนางย่างน่ะจังหวะโคตรดีอ่าไอคอนแทคโคตรดีการเก็บคะแนนนำกรรมการโคตรดีจังหวะสายตานางกวดกรรมการกวดเอาทุกคนกวดเอาทุกคนในฮอไปเลย สายตาโคลอมเบียนะนางควดเอาทุกคนในฮอไปเลยจนโอ้โหโคลอมเบียจะมาขนาดนี้เลยวะถ้ามาขนาดนี้จนบเพื่อคะแนนให้คนอื่นเนี่ยวะเป็นคนหนึ่งที่โอ้โหอพออีเม่เจ้าสายตาเขาว่าสามารถที่จะละสายตากับผู้หญิงแบบนี้ได้อะเป็นคนที่ผิวเข้มเข้มสำหรับลาตินน่ะเป็นคนที่โอ้โหหุ่นดีโคตดสับคตดเอลิเกนเลยสำหรับฮอบชุดลาตินมาโคลอมเบียจะเป็นอีอย่างที่ นางไส่สุดปักเลื่อมนะโคลอมเบียขาเจ้าจิมาแนวนี้ละนะโคลอมเบียขาเจจะมาแนวปักเลื่อมปักทองนะขาเจอันนางกวดอันปีกมาเตฮิเล่โอ้โหนเ,นเนื้อแม่นเานางพญาล่านางย่าง,า,งางมาเป็นสเต็ปนางให้ผมซื้อฮะนางให้ผมซื้อซื้อมาละการย่างของนางนั้นนางนางเป็นคนตัวสูงเนาะและ้วนางจะกวดานานอันคะแนนมกักโคลอมเบียนางเป็นคนหนึ่งที่จะกวดคะแนานกรรมการที่ค่อนข้างที่จะหลาย เป็นคนที่โอ้โหท่าไฟล์พวหลุดแล้วอะสำหรับโคลอมเบียนะปีนี้ฟั่งอันฟั่งละตินนะเป็นตาญาตฟั่งละตินมีแต่คนเกง่งขนาดค่อยเอามาแต่คนคนคนที่อมันสุดๆแล้วแต่มันยังมีคนที่ดีอยู่นะแต่มันสามคนนี่คือโอ้โหสุดๆเลยอะคือต้องบูรลุดท็อปไฟ บุลูดท็อปฟลฟันธงบมลูดท็อปไฟล์โคลอมเบียนอ่สำหรับคนสุดท้ายในท็อปไฟล์เนอะอยังยืนยันคำเดียวเนอะในทวีปเอเชียนี่ยังให้อินเดียยืนหนึ่งอินเดียคือที่สุดอินเดียคือเดอะเบสอินเดียคือยังทะลุจักรวาลเนอะอินเดียคืออินเดียโบฮูน์เอาคำใหมามาอวยนางเดียเป็นคนนึ่งที่โอ้โหสเต็ปโคตรด,ดีจังหวะโคตรดี สายตานางโคตรพิฆาตเลยจังหวะการย่างนี่คือพวกเจ้าเบิ้งคอยไว้พวกเจ้าเบิ้งคอยไวโ้โรดพวกเจ้าเบิ้งคอยนี่คอยบอได้มาเล่นๆคอยซื้อฮานัทเคอร์เซนหูคอยจะมาเอามองกุฎ Miss Universe 2021ปีนี้ต้องเป็นของค่อยคือสายตาฮานัทจะแบบนั้นเลยออ้หมันจะพิฆาดขนาดนั้นเลยวะ่ะ เป็นคนหนึ่งที่สายตานะ่ะสายตาเชียร์ก็ส์วนนักเชียอิสกวันคราอะแบบมห well, มัน <c oughs> <Minne the crowd> freely, มันขนาดนั้นเลยว่ะมันอินเดียเป็นอย่างที่โคตรจับใจตั้งแต่มือแรกที่อ่านางมงโคตรออร่าโคตรคือคนมงเลยอ่ะอินเดียนี่เป็นอย่างที่ จนพวกมีคำสิว้าวแบสเต็ปดีตามดีฮอบพิลิมเมลรีนะ่ะนางย่างมาด้วยสายตาคนมุงมันว่าค่อยมื่อนี่เป็นของค่อยค่อย,อยขอมื่อนี่ค่อยจะมาเอามงอะสายตาคือหันท้ายหันขวากวดทุกคนเลยกวดกรรมการแบบสายตาคนมงจะแบบนี้นะ่ะถ้าใหญ่พอลล่าบอกให้นี่จะโอ้โหจะเฮ้ยดีขนาดนี้จะบเอากับบูฮูสิว้าวกับพอลล่าะ บูฮูสีว่ากับป้าพอลล่าแล้วถ้าบูเออินเดียนะถ้าบูเออินเดียมงนะกับบูฮูสีว่ากับป้าพอลล่าแล้วเพราะว่าอินเดียเป็นอีอย่างที่โอ้แม็กก็รู้สึกว่าอินเดียปีที่แล้วเนี่ยสุดสุดละคือดีแล,ะละ้วล่ะอินเดียปีที่แล้วกับมากมาปีนี้โอ้โ oh, ห oh, oh, เป็นอีอย่างที่ค่อยบูสามารถละสายตาผู้หญิงคนนี้ได้นะ่ะค่อยบูสามารถละสายตาเจ้าผู้หญิงคนนี้ได้เป็นอินเดียที่แบบยุคใหม่ หน้าหวานแต่เป็นคนที่หนึ่งที่สายตาพิาพ่ฆ่าค่อยมาเพื่อเอามงปีนี้ค่อยขอฮะนะถ้าอันวัดกันเรื่องพัรเฟอร์แมนเรื่องอ,องค์ประกอบหลายๆอยา่างนี่ถือว่าอินเดียนะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้มง,งนะนเพิ่นเอาฟังยุโรปสเปนไอซแ์แลนด์แบบนี้นะการน่าจะตกมาเป็นของเอเชียน่าจะเป็นของอินเดียอินเดียคือคอ,อยบอกแล้วตั้งแต่มือที่ ค่อยอัดคลิปตัวนั้นค่อยบอกอะไอินเดียคือเดอะเบสอินเดียคือหน้าจับตาอินเดียคือ,อที่สุดของที่สุดอินเดียคือคือสามารถที่จะมงได้อ่ะค่อยนะ่ถ้าค่อยเป็นพอล,ล่าเลยถ้าค่อยเป็นพอล,ล่านะ่ค่อยเอามงให้เลยคืออินเดียคือดีเ e ล e ่ no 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 อินเดียคือยอมภาบเลยว่าปีนี้ในอะินเดียโคตรโคตรมาแหงเลยรู้สึกว่าโอ้โ oh ห ฟังลาตินก็รู้สึกว่าสเต็ปดีแต่มาเจอสายตาพิฆาตอินเดียคือลุกปิ้งอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ท็อปไฟในฮอตพริมมาเนรี่เนาะในฮอปพริมและกับอีวิ ition, aw, เน็งกาวซึ่งซูคอมพปิชั่นอีวิเน็งกาวเอาเพียงแต่วิเคราะห์กันว่าเป็นไผ่ที่เข้าท็อปไฟเป็นไผ่จะสมควรที่จะมงนะขนาดเฮากันยังโบนเนชัดเนาะเขาจะมาเบิ้งในฮอปไฟนอลอีกทีว่า สิ่งที่เห่ามากักสิ่งที่เหา่าคาดหวังมันจะผิดหวังหรือว่าตุบบอเะนะี่เขาจะมาเบงช่วงนั้นเนาะบางบางทีบอได้ด้บางทีมันอาจจะมีมามืดกได้บางทีมันอาจจะพลิกล็อกกันไอ้มันเกิดอย่างไรขึ้นหลายอย่างเพราะว่าเพร่ะว่าจะเป็นปีอามาเรียมเมษาเพร่ะว่าจะเป็นปีตุ้นสีกัแบบพลิกล็อกทั้งนั้นหลายคนเก่งไว้กับแต่อินเดียนนะ่ยยอมฮารเลยแต่ห้าป้าพันลาอยากได้คนที่ พ้อมอ่ะพ้อมใช่อ่ะเพอร์เฟกต์นะต้องเป็นอินเดียบางทีโบนเน่ก็ได้บางทีกับป้าพอลล่าอาจจะได้แบบเพอร์เฟกต์อินเพอร์เฟคชันประมาณนั้นบางทีปะนะ้าพอลล่าน่ะฮาเดาวฮวใจกรรมการบัได้เฮาเดาใจป้าพอลล่าบัได้เนาะเพราะฉะนั้นเฮาจะมาเบิรงในฮอบ ไฟนอลกันอีกทีนะที่13ตอน7โมงเช้าในอของทวีบเอเชียของหาวเนาะวันนี้ก็ขอไปก่อนนะทุกคนเนะาะกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยทุกคนกับคลิปหน้าเจอกันใหม่ในฮอฟไฟนอลตอน7โมงเช้าเนาะวันนี้บ๊ายบายทุกคน